สวัสดีครับ ดูโจทย์นี้นะครับ บอกว่าให้ find the function that passes through the point 2 7 และมี slope เป็น 3x ที่ทุกจุดของ x ให้หา find the function ให้หาฟังก์ชันที่ that passes ที่ผ่าน through 2 7 ให้ผ่านที่ผ่านจุด 27 และมี slope 3x ที่ทุกจุดนะครับ จากที่เราทราบว่าถ้าเกิดเรามีฟังก์ชันเนี่ย ถ้าเรามีฟังก์ชัน แล้วเราหาอนุพันธ์ออกมา หาอนุพันธ์ สิ่งที่เราได้ก็คือกราฟ ถ้าเรามีฟังก์ชันเนี่ย สิ่งที่เราได้ก็คือความชันหรือว่า slope นั่นเองนะครับ slope หรือว่าภาษาไทยก็เรียกว่าความชันนะครับ ดังนั้นถ้าเรามีฟังก์ชันมีความชัน แล้วเราหาปฏิยานุพันธ์ย้อนกลับไป ฟังก์ชันที่เราปฏิยานุพันธ์ที่เราได้ก็คือฟังก์ชันต้นฉบับนั่นเองนะครับ เราก็สามารถทำย้อนกลับได้ อย่างเช่นข้อนี้เรามี slope เท่ากับ 3x ถ้าเราหาย้อนกลับก็คือหาปฏิยานุพันธ์ย้อนกลับไปนะครับทำย้อนกลับไปแบบนี้ เราก็จะกลับไปได้ฟังก์ชันเดิมนะครับ ซึ่งก็คือความต้องการของโจทย์ข้อนี้ให้ find the function ให้หาฟังก์ชันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมต้องบอกด้วยว่าผ่านจุด 27ทำไมต้องบอกอันนี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นมาหาปฏิยานุพันธ์ก่อนนะครับ โจทย์แค่นี้นะครับ โอเค เรามี slope function x ก็คือ 3x เราจะหาปฏิยานุพันธ์นะครับ ก็คือหาปฏิยานุพันธ์ของ 3x dx นะครับ ซึ่งเราจะได้ x เฉยๆ ก็ x บวกไป 1 ก็เป็น x กำลัง 2 x กำลัง 2 เดิมมี 3 อยู่ก็ใส่ 3 ไว้นะครับ หารด้วยยกเลขชี้กำลังที่เราบวกเข้าไปหารด้วย 2 แล้วก็อย่าลืมด้วยบวก c สิ่งที่เราได้ก็คือฟังก์ชันเริ่มต้น เราก็จะมักใช้ตัวใหญ่นะครับเป็น f(x) เท่ากับ 3x กำลัง2ส่วน2บวก c นะครับ เสร็จแล้ว แต่ว่าฟังก์ชันนี้ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าเรายังไม่ทราบว่า c คืออะไรนะครับ ทีนี้ก็ย้อนกลับไปดูสิ่งที่โจทย์ให้มา เขาบอกว่ากราฟนี้ผ่านจุด 27 ด้วย ดังนั้นเราก็ทราบแล้วว่าถ้า x เป็น 2 เนี่ยจะได้ y เป็น 7 จะต้องผ่าน 27 ก็แปลว่ามีความสัมพันธ์ 27 อยู่ในนี้นะครับ ก็แปลว่าถ้า x เป็น 2 จะได้ y เป็น 7 เราก็จะทราบว่าค่าคงที่เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ถ้าเราแทน 27 เข้าไปนะครับ ดังนั้นเราก็เอาข้อมูลต่อไปมาใช้นะครับ เราก็จาก f(x) เขียนอีกอย่างก็คือได้ y เท่ากับ 3x กำลัง2ส่วน2เนี่ยบวก c เรารู้แล้วว่าถ้า x เป็น 2 y เป็น 7 เราก็แทนเข้าไปนะครับ 3 x เป็น2ยกกำลัง2หารด้วย2บวก c y ก็จะเป็น 7 อย่างนี้ แก้สมการออกมาเพื่อให้หาค่า c นะครับ ทำตรงนี้ 2 ยกกำลัง2ได้ 4 4 3 12 12 หารด้วย 2 ก็ 6 6 บวก c เท่ากับ 7 ลบ 6 ทั้งสองข้างก็จะได้7ลบ6นะครับ เท่ากับ c เพราะฉะนั้น7ลบ6ก็ได้ 1 เพราะฉะนั้น c ก็คือ 1 นะครับ เราก็รู้แล้วว่า c เป็น 1 เราก็ใส่เข้าไปในฟังก์ชันนี้เลยนะครับ เราก็จะได้แล้วว่าฟังก์ชันเริ่มต้นเนี่ยก็คือ f(x) เท่ากับ 3x กำลัง2ส่วน 2 บวก 1 ก็จะได้ฟังก์ชันเริ่มต้นออกมา ก่อนที่จะหา อนุพันธ์ซึ่งจะได้อันนี้นะครับ นี่ก็เป็น วิธีการหาวิธีการนำไปใช้แบบหนึ่งนะครับของการ เรื่องการหาปฏิโยนุพันธ์หรือว่าการอินทิเกรตนั่นเองนะครับ โอเค สวัสดีครับ